โอเคไหม
บางทีคนถือไปปั๊บเนี่ยถือมา กว่าจะมาสลับข้างใช่ไหมนะเราเรารู้เลยว่าเราจะเราจะใส่ที่ไหนเราก็ขึ้นเลย หยิบตัวเดียวลองหยิบตัวเดียวดูดิความเร็วมันจะขึ้นมันจะเพิ่มเร็วมา เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้กดแล้วเหรอ
กดแล้ว กดแล้ว
โอ โอเค เดี๋ยว
ยกมือด้วยเหรอ
จับเวลาดูมันต้องพร้อม test ก่อน test ก่อน นะอ่ะพร้อมนะ อ่ะ หนึ่งสองสามเริ่ม ไป ไปไปไปอ้าวดูเออย่อเข่าลงนิดนึงนั่นแหละมาโอเคพร้อมกันแล้วพร้อมกันแล้วเอา ไปเอา ใส่ใส่ สะบัดแรงๆใช่ไหมสะบัดโอ้ยสะบัดแรงๆสะบัดเสื้อ ไปยี่สิบวิแล้วเร็วเร็วยี่สิบวิแล้ว
นี่
เร็วนั่นเห็นไหมไปดันถึงสุดดันให้สุดดันให้สุดดันเลยมันไม่ขาดหรอกเสื้อเออดึงเออได้แล้ว
อุ้ยมันติดแล้ว
เออ ไปแล้ว ไปไป ไปเร็วเพิ่มเร็วดิเร็วกว่าเพื่อนเพิ่มไปดึง เร็วสี่สิบวิไป แขนสอดไง
โอ้พี่ดอนไม่เข้า
นั่นไงจับไปดีนั่นนะจับให้ดีๆก่อนอ่าเร็ว เร็วเร็วห้าสิบห้าวิเร็ว เร็วเร็วห้าสิบหนึ่งนาทีแล้วเร็ว สามสิบวิให้ได้เร็ว สองเร็วดันเข้าปั๊ม ปึ๊บนั่นแหละดันเข้าไปทีนี้ใส่ใส่ เร็วเร็วขึ้นอีกเร็วอีกสิบวิแล้วเออดึงดึงความเร็วกว่านี้อีกเร็วอีก เร็วอีก เดี๋ยวตบมือสิบแปดสิบเก้า เร็วยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสี่ สามห้าสามหกเนี่ยเห็นไหมเฮ้ยไล่เลี่ยกันจะตายจะติดอะไรกันเนี่ย
ถ่ายภาพพี่ถ่ายภาพข้างหลัง
อื ม